มาดูคุณอนุทินนะคะก็เรื่องนี้แหละค่ะเงินหมื่นนี่แหละค่ะอนุทินพูดถึงกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ย ไปยืนประกบลูกหนี้กดเงินหมื่นของรัฐบาลหน้าตู้ ATM เลยค่ะเจ้าหนี้นอกระบบประกบเลยกดมาใช้หนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ วันนี้คุณอนุทินถูกตั้งคำถามนี้และบอกว่าประชาชนฉลาดเรื่องนี้ทางตำรวจนั้นรับทราบแล้วเรามีมาตรการไม่ให้ข่มขู่ไปฟังค่ะ
คือซ้ำเนี่ย ตามกฎคือนี่คือคำว่าเยียวยาไม่ใช่ชดเชย เพราะฉะนั้น มันจ่ายได้ครั้งเดียว นะครับในสำหรับ เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ ก็ส่วนในเรื่องของการ ซ่อมแซมไปช่วยชาวบ้านซ่อมแซม บ้าน อย่างเงี้ยมันก็จะมีอีกหมวดหนึ่ง ของอย่างของกระทรวงมหาดไทยก็ได้ค่าซ่อมแซมบ้าน หลังละ ไม่เกิน 49,500 บาท แต่ของสำนักนายก ก็ยังมีอีกเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะ ให้ความช่วยเหลือให้มากที่สุดมันไม่ได้ซ้ำกัน ของกระทรวงพม.ของ กระทรวงอะไรอ่ะ ผมคิดว่าตอนนี้ประชาชน ฉลาด นะครับแล้วก็ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็รับทราบใน เรื่องนี้อยู่ตั้งแต่เรามีมาตรการไม่ให้มีการข่มขู่ นะครับแล้วก็ มาตรการนั้นก็ยังอยู่ หลายๆคนก็หลายๆรายก็ ผลักเข้ามาเป็นหนี้ในระบบแล้วนะครับ เรื่องของการข่มขู่ข่มเหงเนี่ย ถ้า มีประเด็นอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ต้อง แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเขา นโยบายนี้มาตั้งแต่สมัยท่านนายกเศรษฐามันก็ยังถือเป็นนโยบายที่ต้องพึงปฏิบัติอยู่
ฉันรู้สึกว่าเช้าวันนี้นะพี่กองและท่านผู้ชมคะ รัฐมนตรีในครม.อุ้งอิงนี่หน้าตาแบบอิดโรยกันหมดทุกคนเลยนะคะพี่อ้วนนี่หนักสุดเลย
เออ
หน้าบวมตาบวมเสียงแหบเสียงแห้งพูดจาแบบเหนื่อยๆหอบๆโมโหโมโห
เจอคำถามยากๆอีก
ค่ะส่วนอนุทินนี่ก็ตอบแบบว่า
เหนื่อยๆเหนื่อยๆเออ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาค่ะเหนื่อยๆเหนื่อยๆนะคะและหน้าตาเหมือนกับว่ารีบตื่นมาเพิ่งนอนได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงบอกว่าประชาชนฉลาดตำรวจรับรู้แล้วเรามีมาตรการไม่ให้ข่มขู่หลายคนไปรับมาเป็นหนี้หลายคนได้เนี่ยปรับมาเป็นหนี้ในระบบไปแล้วเรื่องการข่มขู่ข่มเหงถ้ามีประเด็นตรงนี้เมื่อไหร่จะแจ้งให้แจ้งเจ้าหน้าที่โดยมีนโยบายนี้มาตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาหมายถึงว่าหนี้นอกระบบนะคะแต่คุณพี่หนู
<laughs> อืม
เจ้าหนี้มันไปยืนประกบหน้าตู้เข้าใจไหมเป็นหนี้เขาต้องจ่าย
จ่ายอ่า
นักข่าวก็เลยถามย้ำเอ๊ะวันนี้นักข่าวก็ตอกตะปูกันจังนักข่าวถามย้ำว่าเจ้าหนี้ไปตามประกบถึงตู้ ATM เลยนะ คุณอนุทินบอกว่าถ้าอย่างนั้นตำรวจต้องไปรวบตรงนั้นเลย ในทางกฎหมายทำได้ไหมล่ะตำรวจต้องไปดูสิไปประกบไปยืนคุกคามประชาชนทั่วไปอย่างนั้นได้ยังไง นักข่าวเลยถามต่อไปว่าแล้วมหาดไทยอ่ะต้องประสานกับตำรวจในเรื่องการดูแลลูกหนี้เหล่านี้ไหม อนุทินบอกเป็นหน้าที่ของตำรวจเรื่องนี้นายอำเภอต้องประสานกับตำรวจสมมุติเจ้าหนี้ไปบังคับให้ลูกหนี้ออกจากบ้าน มาแล้วตำรวจเห็นต้องจับดีจะได้ไม่ต้องไปตามหาถามต่อไปอีกก็ลูกหนี้ส่วนใหญ่กลัวเจ้าหนี้นอกระบบอ่ะอนุทินบอกมันมีหลายแบบนะถ้าเป็นหนี้จำเป็นต้องใช้เมื่อไปยืมเขามาต้องใช้ถูกไหมล่ะแต่ถ้าเจ้าหนี้ไปแบบไม่ฟังอีลาค่ะอีรมสมมติติดอยู่ 2,000 จะไปเอาเขา10,000 บาทเลยมันก็ไม่ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าโจรมันทำไม่ได้ถ้าได้เงินหมื่นแล้วมาแบ่งไปใช้หนี้อันนี้ทำได้มันมีหลายแบบฉะนั้นอย่าไปด่วนสรุปทุกคนว่าคือการคุกคามหมดถ้าเกิดเป็นการคุกคามขู่เข็นแบบนี้ผิดกฎหมายอย่าเพิ่งไปกลัวอะไรถ้ากลัวมันต้องกลัวทุกเรื่องนักข่าวถามต่อไปว่าถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริงไหมล่ะเพราะเจ้าหนี้ไม่ตามประกบอ่ะ
อืม
คนส่วนใหญ่เป็นหนี้นอกระบบอ่ะ มันก็จะไปอยู่ที่มือเจ้าหนี้หมดไงอนุทินบอกเงินมันหมุนนะยังไงเงินก็หมุนนะหมุนจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งมันคือการได้มีการใช้ได้มีการใช้แล้วใช้ในสิ่งที่จุนเจือตัวเองและมีการซื้อขายมันก็เป็นการหมุนเวียนเรื่องเศรษฐกิจคำว่ากระตุ้นกับหมุนเวียนคล้ายกันขอให้มีการหมุนเวียนแล้วกัน กระตุ้นกับหมุนเวียนไม่คล้ายกันนะ กระตุ้นคือกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนถ้ากระตุ้นแล้วมันไม่หมุนเวียนมันไม่หมุนเวียน
อ่า
มันไม่คล้ายนะ
และกระตุ้น
มันคนละ step กระตุ้นให้หมุนเวียน กระตุ้น ให้ หมุนไป แล้วถ้ากระตุ้น แล้วมันเกิดแป๊กมันไม่หมุนมันไม่เวียน มันไม่ไป ไม่เหมือนกระตุ้นมันคือกริยาของการพุช
อ่า
ใช่ไหม ส่วนการหมุนเวียนเนี่ยมันคือ
การเดินทางอ่ะ
การ กระตุ้นคือกริยาของการกระตุ้น ให้มันขึ้น ส่วนการขึ้นเนี่ยมันคือว่าแรงกระตุ้นนั้นมีมากแค่ไหน
อืม
ต่อจากกริยาเนี้ย ไม่เหมือนกันนะหนูแล้วจะมาบอกว่า มันมีหลายแบบเป็นหนี้ก็ต้องใช้กับเป็นหนี้ก็ต้องใช้เป็นหนี้นอกระบบไงเจ้าหนี้นอกระบบมันไปบังคับขู่เข็ญหน้าตู้ ATM เลยให้กดแล้วใช้หนี้มันไง แล้ว10,000อ่ะบางคนก็หมดหมื่นอ่ะหนี้นอกระบบไม่มี 2,000 นะหนู หนี้นอกระบบไม่มี
2,000ต่อวัน
2,000 ตัว ดอกเบี้ย
คือรัฐบาลชุดนี้นะผมว่าคนเรียนเศรษฐศาสตร์ต้องกลับไปเปิดตำราใหม่
ใหม่
ว่าเฮ้ยตกลงที่เรียนมามันถูกเปล่า
เงินมันหมุนนะหมุนจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่ง
เออ หมุนจาก
หมุนจากลูกหนี้ไปเป็นเจ้าหนี้เอ้า
ลูกหนี้ไปมือเจ้าหนี้ แล้ว GDP มันจะขึ้นไหมอะ
อันนี้ไม่ได้นะหมุนจากมือหนึ่งมือหนึ่งไปเป็นอีกมือหนึ่งเธอชักตอบคล้ายกับอุ้งอิงไปทุกที